สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียงไม้ครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาที่
ครับ
บ้านช่างจรวดนะครับพี่น้องครับกับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับยามแรงๆเดิมวันนี้มาแรงๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
เจอกัน
เออมาเจอกันกับช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
เจอกัน วันเป็นวันวันเป็นวันแหละ
เพื่อจะมา ครับเพื่อจะมาตามแนวทางดีๆนะครับพี่น้องครับซองละล้านผ่านตลอดซองที่สิบแปดนะครับพี่น้องครับรอบที่หกรอบสุดท้าย
ครับผม รอบหกรอบสุดท้าย
นะครับเรามาลุ้นกันว่าช่างจรวดจะชอบเน้นย้ำตัวไหน
รอบส่งท้าย
สวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับสวัสดีครับวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเรามาลุ้นกัน รอบสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้รอบที่หก สองสิบแปด
ครับ
เอฟ ซี ก็ก็ซื้อตัวเดิมแหละเพราะว่าเลขมันกลับไปกลับมานะเลขมันน้อยเลขนี้ไม่เยอะผมว่า เลขพระอาจารย์เนี่ย ที่ปล่อยหกรอบหกตัวเนี่ยถือว่าเลขไม่เยอะ วันที่ยี่สิบเนี่ยถ้าผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ผมชอบ ผมกลับไปกลับมานะเลขมันน้อยเลขนี้ไม่เยอะผมว่า เลขพระอาจารย์เนี่ย ที่ปล่อยหกรอบหกตัวเนี่ยถือว่าเลขไม่เยอะ วันที่ยี่สิบเนี่ยถ้าผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ผมชอบเจ็ดสองกับศูนย์แปด
อืมรอบปิดท้ายครับพี่น้องครับ
รอบสุดท้ายปิดท้ายเจ็ดสองศูนย์แปด
ปิด ปิดท้ายส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดแล้วท่านเนาะ
ออกตัวนี้ เจ็ดสองศูนย์แปดแต่ถ้าแตกสามตัวก็ศูนย์แปดเจ็ดสอง
อืม
ภาวนาให้แตกสามตัว
ศูนย์แปด
วันที่ยี่สิบ รอบสุดท้าย รอบที่หก สองสิบแปด ถ้าผมชอบ คือวันนี้เป็นวันพุธ เจ็ด สองกับศูนย์แปด
ครับ
ก็คือ เอฟ ซี ดูไว้เป็นแนวทาง ครับ เลขมีสิทธิ์มาทุกตัว
ครับผม
แต่ถ้าตัวเน้นผมชอบเจ็ดสองกับศูนย์แปด
ครับ
ถ้าอยากให้แตกสี่ตัวผมก็ชอบเจ็ดสองศูนย์แปดเหมือนกัน
อืม
อยากไม่ได้ก็ขอแตก หรืออาจจะสองแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดสองอะไรนี่แหละอยู่ในวงเนี้ย
ขอให้ แต่ละรอบแต่ละซองนี่ แตกสามตัวจะครั้งหนึ่งนะท่านเนาะ
มันไม่ได้แตกสามตัวนานแล้ว
ใจท่านไม่
มันแตกมันแตกทุกรอบอะแต่ว่าไม่แตกสามตัวมาสักสามสี่ซองแล้ว
ครับ ครับ
ซองที่สิบแปดอะขอแตกสามตัวสัก สุดท้ายแล้ว
ใช่
รอบสุดท้ายขอแตกสามตัวรอบหนึ่ง
ครับ
ศูนย์แปดสองเจ็ดเน้นๆ
ครับแคปพี่น้องแคปไปเลยครับพี่น้องครับ
ศูนย์แปด ครับ ครับผม
แล้วใน พี่น้องชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็จัด
ตัวไหน ครับ
ได้นะท่านเนาะ
ครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดในรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมารอมารอลุ้นซองที่สิบเก้า
ครับ
ก็พิมพ์รอไว้ ซองที่สิบเก้า
ครับ
ก็คือ เหมือนรอเปิดซองที่สิบเก้าว่าจะตรงใจของท่านหรือเปล่า
ครับผม
วันนี้วันที่ยี่สิบเป็นรอบสุดท้ายรอบที่หกของซองสิบแปด
ครับผม
ซื้อทุกตัว แต่เน้นแค่เจ็ดสองกับศูนย์แปด ครับเอฟ
ครับผม
ซี เอาไปก็เสี่ยงโชค คือพิจารณาก่อนก่อนที่จะลงในการเสี่ยงโชคเนาะ
ครับ
ถ้าท่านยังไม่ชอบก็ซื้อตัวเดิมทุกตัว ถ้าชอบค่อยเน้นเน้นตามผมศูนย์แปดกับสองเจ็ดครับผม
ครับผม
เอฟ ซีทุกท่านรวยๆสวัสดีครับ
ครับผม ครับต้องขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับและพร้อมกับ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ซองสุดท้ายขอให้เข้าสามตัวแตกเหมือนเดิม
ครับผม
มีบางปังครับ
สวัสดีครับ คือเป็นตัวเน้นเลย เก้าหนึ่งอาจจะเป็นหกหนึ่งแต่รอบนี้ทำไมหกหนึ่งมาอยู่นี่ผมก็เขียนให้มาอย่างนี้ก็ปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยธรรมชาติไปเลย
อืมใช่ใช่ใช่ ก็อาจจะ บนล่างเลยละมั้งท่าน
เออบนล่างหรือกากไว้ให้ก็ได้เพราะว่าอย่างแปดหนึ่งเก้าอาจจะห้าเก้าแปดหนึ่ง
อืม
ศูนย์แปดสองเจ็ดอาจจะเป็นศูนย์แปดแต่นี้มา
ครับ
มาฉีกเป็นเลขเลข เก้าหนึ่งก็มีหกหนึ่งสงสัยพระอาจารย์กลับให้นะรอบนี้
ครับ
มาอย่างนี้ผมก็มาอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนไม่ได้ คลิปนี้พระอาจารย์ดูทุกรอบพระอาจารย์วัดป่าก็จะดูทุกรอบ
อืม
ถ้าท่านไม่ดูก็มรรคทายกก็ดูอยู่ให้อยู่แล้ว
ซองที่สิบแปดรอบแรกนี่วันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
ใช่
ช่าง ชอบอะไรเป็น
ถ้าผมชอบชอบตามภาษาผมผมชอบศูนย์แปดเลย
อืมเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับผม
พิเศษมันงบถ้าผมงบน้อยตัวเดียวผมชอบตัวเดียวศูนย์แปด
อืม
แต่ถ้าท่านชอบตัวอื่นอาจจะชอบเก้าหนึ่งแปด หรือแปดเจ็ดสอง
อืม
ก็มีมีสิทธิ์มา
ครับ
ตามความผมว่านะ
ตอนละล้านผ่านตลอดรอบแรกวันที่แปดนะพี่น้องเด้อ
ใช่ วันที่แปดอย่าลืมแปด
ครับอย่าลืม
ครับ ก็ลองเอาลองเอาไปก็ ท่านเอาไปพิจารณาก่อนค่อยซื้อ
ครับ
ถ้าท่านชอบค่อยซื้ออันนี้ผมแนวถ้าชอบค่อยซื้อถ้าไม่ชอบก็ก็ดูไปก่อน ครับ มันเราถ้าถ้าชอบสิ่งใดสิ่งแล้ว ซื้อแพงก็ไม่ว่าถ้าชอบแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ดูไปก่อนดูดูดูไป
ใช่ครับ
แต่รอบนี้ซองผมว่าจะเหมือนซองสิบเจ็ดตัวขีดชอบมา แต่ตัวแปดเจ็ดไม่ได้กลับแล้วแหละแต่ระวังเก้าหนึ่งแต่เก้าหนึ่งท่านกลับมาหกหนึ่งกันให้เลย
อืม
เนี่ยเก้าหนึ่งหกหนึ่งกลับให้แล้ว
กันไว้ให้เลยนะท่านเนาะ
กลับแล้วท่านบอกเออกลับมันกลับให้เลยแหละผมเปิดซองมาเออ แล้วทำไมมีเก้าหนึ่งมีหกหนึ่งหรือว่ารอบก่อนมาเจ็ดเก้าเจ็ดหก เนี่ยเรารอบนี้เลยมามามาทรงเนี้ย ครับ เลขแต่ว่าซองสิบแปดเนี่ยเลขสวยนะผมว่า
ครับ
ความรู้สึกนะ เนี่ยผมผมยังชอบศูนย์แปดเลย ศูนย์แปดมัน
อยากให้เข้าสามตัวทุกซองเหมือนแต่ก่อนนะท่านเนาะ
อืมอยากให้เข้าสามตัว
ต้องแตกสามตัวตลอดเลย
ครับแตกสามตัว
ครับ
จริงๆอยากให้แตกสามตัวสักสักสองสักสามรอบนะ
โอ้โห
ถ้าเป็นไปได้ ว่ามันมันเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย
ครับ
อยากให้แตกได้มีเงินทำบุญกัน เล็กน้อยช่วงนี้ช่วงภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะท่านเนาะ
เศรษฐกิจสู้รบกันชายแดนเกิดปัญหาชายแดนก็อยาก อยากให้แตกสามตัวแหละ แต่รอบนี้เลขสวยนะผมว่าเลขเลขสวยมาก คือ แปดสิบเอ็ดสิบสามสิบห้าสิบแปดยี่สิบ ยังไงรอบรอบนี้ก็อย่าอย่าลืมตัวขีดแล้วกันเพราะตัดหน้า
ครับ
อย่างเก้าหนึ่งหนึ่งแปดอาจจะน้อยๆหนึ่งแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยเน้น ถ้าแปดเจ็ดสองเนี่ย ก็ก็มีสิทธิ์มา
อืม
ครับในในวันที่แปดนะวันที่แปดเนี่ย ผมชอบติดแปดอยู่สามตัวเก้าหนึ่งแปดแปดเจ็ดสองกับศูนย์แปด
อืมหมายถึงว่ารอบแรกวันที่แปดต้องมีแปด
แปดต้องมีแปด
ครับ
เก้าเก้าหนึ่งแปดกับแปดเจ็ดสองกับศูนย์แปดถ้าผมเป็นผมซื้อเองนะแต่ผมไม่ได้ซื้อซื้อไม่ได้ซื้อซื้อไม่ได้
ครับ
ครับ
เป็นแนวทางนะท่านเนาะ
ไม่แน่อาจจะหนึ่งแปดมาเพราะว่า แต่ถ้ามาห้าเก้าหนึ่งแปดเนี่ยสวยเลย ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะมา ศูนย์แปดสองเจ็ดมันก็ก็สวยคือว่าในเลขสี่สี่ตัวนี้ถือว่าสวย แต่เลขตัวหลังเนี่ยเป็นเลขที่ฉีกออกมาผมดูจากจากถ้าเลขมาอย่างนี้นะ ฉีกเพิ่มให้ซ้ำ อย่างสี่สามหกหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่ฉีกออกมา
ครับผม
เป็นเลขที่ระวังไว้กันไว้ ครับ
อ๋อสุดท้ายนี้
ก็ F ไปดูนะครับ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ท่านท่านช่างจรวด อธิบายวิธีการเสี่ยงโชคให้กับ เอฟ ซี หน่อยครับผม
ก็คือถ้าท่านชอบ ถ้าท่านใหม่คนที่มาดูใหม่ๆยังไม่รู้ว่าทำไมมีคนโทรมาถามผมหลายคนว่า
ใช่ท่าน
ทำไมให้ซื้อตัวเดิมหกรอบ คือหกรอบเนี่ยมันหกเลขไง
ใช่
เกิดถ้ารอบที่แปดมันออกเก้าหนึ่งแปด
<laughs>
แล้วพอออกแล้วท่านไม่ซื้อตาม
เออ
มันก็จะเลขราวมันจะย่อย้อนออกกลับตัวเดิมเห็นไหมตอนสองแปดออกเขียนสามรอบอ่ะ
ใช่ ครับผม
สองแปดออกเนี่ยผมถึงว่าทำไม คือเลขราวมันออกซ้ำมันออกวันเว้นวันมันซ้ำกันได้
ครับ
ภายในหกรอบเนี้ยท่านซื้อตัวเดิม แต่ซื้อน้อยๆ
หรือว่าจะลบจะจะหลบสองล้าน
ไหนนะ
<laughs> ออกซ้ำๆจะหลบสองล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออออกซ้ำๆก็หลบหลบหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ครับผม
ครับก็ลองซื้อดู แต่ว่าที่ซื้อสำคัญทุกครั้ง ตัวขีด ตัวขีดออกทุกรอบนะไม่เคยพลาดนะ
ใช่ท่าน
สองสิบสองสิบเจ็ดสองสิบหกก็ออกศูนย์สี่เดี๋ยวนะ สองสิบเจ็ดเนาะออกศูนย์สี่ก็ออกตัวขีดอะศูนย์สี่สี่ศูนย์แตกบนล่างก็เคยออกมาแล้ว
ครับ
แล้วไอ้สองสิบหกใช่ไหมสองสิบหกศูนย์สี่ออกสองสิบเจ็ด ก็แตกเจ็ดเก้ากับ สี่เก้าตัวขีดนี่ออกทุกรอบนะ ตอนนี้ตัวขีดมีเก้าหนึ่งกับแปดเจ็ด ก็ เอฟ ซี ลองลองซื้อดูคือทุกอย่าง ซื้อรอบเดิมแต่ให้เน้นตัวขีด
ครับ
ครับก็คือว่าเป็นแนวทางก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มารับชม
ครับ
วันศุกร์ที่แปดก็ลุ้นมาลุ้นกันครับครับ
ครับ ต้องขอบคุณท่านช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มาแนวทางดีๆเนาะ
ครับ
ท่านช่างจรวดหรือ แกทั้งสองช่องก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะท่านเนาะ
โอ้โหไม่มีไม่มีใครรู้เลย
ครับแต่เราก็
คือเราสัมภาษณ์กันอยู่นี่เราต่างคนต่างไม่รู้
แต่เราก็จะหาแนวเป็นแนวทางเนาะ
คือ ทุกเป็นแนวทางแนวทางเพื่อย่อเลขย่อเลขให้มันน้อยตัวเลขหนึ่งพันตัวเนี่ยเราซื้อพันตัวไม่ไหวขาดทุน
ใช่ใช่ ครับ
เราก็ย่อมาให้เหลือแค่สองชุด
ครับผม
เลขร้อยตัวก็ย่อให้มาเหลือสักสักสี่ชุด มันเป็นการ save save ค่าใช้จ่าย
ครับ
ครับไม่มีใครรู้
พี่น้องพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะท่านเนาะ
ครับ
ถ้าเลื่อนผ่านมาเห็น
ก็ดู
ถ้าชอบก็ตามนะท่านเนาะ
ครับมาแต่มาถ้าเลื่อนผ่านเนี่ยก็ก็ดูให้จบคลิปแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจ
ครับผมใช่ <laughs> ไม่อยากให้ผ่านเนาะ
<laughs> ไม่อยากให้เลื่อนผ่าน ครับไม่อยากให้เลื่อนผ่านที่ชอบไม่ชอบก็คือ
อืมเพื่อ
ไปดูกันนิดนึงอ่ะดูกันเป็นการทักทายกัน
ครับผม
เลขผมไม่มีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์ว่าจะหลอกคนดูอะไรไม่มีเป็นเลขที่พระอาจารย์สายวัดป่ามาจริงเพราะว่าเลขนี้มันมานานแล้ว
อื ม ครับผม
ครับไม่มีให้แสดงคอนเทนต์อะไรไม่มี เลขที่มาจากพระวัดป่าจริง
ครับผม
จริงทุกเรื่อง คือเหมือนพระอาจารย์ให้มาท่านก็ไม่ได้เรียกร้องถูกก็ร่วมทำบุญ ไม่ถูกคนก็ยังมีร่วมทำบุญเล็กน้อยท่านไม่ได้เรียกร้องว่าเออต้อง
ครับ
ถูกแล้วต้องร่วมห้าพันหนึ่งร้อยอะไรสองร้อยสามร้อยไม่ได้บางคนสามสิบบาทท่านก็ไม่เคยว่าเป็นเลขที่แบบ
ครับผม ครับผม
สายบุญจริงๆเนี่ย ถูกร่วมบุญกันบางคน ฝากซื้อน้ำซื้ออะไรบางคนก็ร่วมค่าซอง
อืม
ครับตามกำลังท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรครับ
ครับสุดท้ายนี้ขอให้ ช่างจรวดให้พร เอฟ ซี หน่อยครับผม
ก็สุดท้ายนี้ก็ เอฟ ซี เอาเลขไปเสี่ยงโชคก็ซื้อใช้วิจารณญาณ ค่อยๆซื้อ หรือว่าเออเลขนี้เราชอบเราก็ค่อยซื้อ
ขอให้ถูกสามตัวตรงๆด้วย
ครับสาธุขอให้ถูกสามตัวตรงๆ
นะครับ
เอฟ ซี มีโชคมีลาภเพราะว่าเข้าพรรษา
ซอง ครับผม
อยากให้มีเงินติดกระเป๋ารวมไปทำบุญทุกวันพระแหละเพราะเลขนี้เป็นเลขสะพานบุญ
ครับผม
ถ้าท่านถูกก็ให้ท่านทำบุญ ที่วัดใกล้ๆบ้าน ครับ
ครับผม
คือพระอาจารย์ท่านเน้นเน้นทำบุญมากกว่า ครับถ้าถูกร่วมบุญด้วยกัน
ครับผม
ครับอย่างค่าซองเนี่ย ผมก็ถวายท่านอยู่แล้วเนาะเล็กน้อยผมก็ถวายตาม ตามกำลังว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้เคยลงไปแต่ว่าท่านจะฝากซองกันไปกันมาคือท่านลงมามัคคทายกมาคือท่าน
ครับ
ข้ามไปมาปกติของมัคคทายกนะแต่พระช่วงนี้ท่านเข้า เขาทำออกไม่ได้แต่มัคคทายกท่านก็จะมาปกติญาติพี่น้องทำงานอยู่ฝั่งไทย
ครับ
ครับ ถ่ายคลิปก็ให้ทุกท่านเนาะ เอาไปเสี่ยงโชคดูผมให้แคปไว้
อ๋อแคบแคบครับพี่น้องแคบไปเลย
แคปสองสิบแปด
ของสองจุดที่แปดซองละล้านผ่านตลอดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
วันที่แปดสิบเอ็ดสิบสามสิบห้าแล้วก็สิบหก
สิบห้าสิบแปด
โอ้สิบแปดครับพี่น้องครับ
แล้วก็ยี่สิบครับแล้วก็มีพ่วงไทยด้วยรอบหนึ่ง
ครับผม
เอาไปพิจารณาไทยด้วย
ครับผม
ครับผมครับก็โชคดีทุกท่านครับผม
อ่าสุดท้ายจริงๆก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ผม
ที่ถึงจะใกล้จะไกลช่างจรวดก็เดินทางไปเอาซองดีๆ
เอา ครับ
มาให้กับ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
เราก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
ไม่ทอดทิ้งกันเนาะ
ไม่ทอดทิ้ง
ครับผม
ถึงจะเข้ามีหลุดเรื่องปกติเนาะ
ครับผม
ยังให้กำลังใจ
ครับ
นะครับพี่น้องครับซองที่สิบแปดรอบแรกขอให้แตกสามตัวตรงๆ
สาธุโอ้อยากให้แตก
เฮงๆปังๆสาธุสวัสดีครับ
สาธุสาธุผมอยากให้แตกกัน เอฟ ซี ถูกผมดีใจ